สวัสดีครับ หลังจากที่หายไปนานนะครับ ตอนนี้ผมกลับมาแล้วนะครับ สำหรับคลิปตกปลานะครับ ต่อจากนี้นะครับ ผมจะพยายามลงทุกวันศุกร์นะครับ เพื่อนนะครับที่เข้ามารับชมใหม่นะครับ ก็ขอฝากกดติดตามช่อง The Fish ด้วยนะครับ วันนี้นะครับผมพาทุกคนมาตกปลาขี้ตังกันที่ท่าเทียบเรือคลองแรดนะครับ ลองดูครับ ว่าพอจะมีตัวหรือเปล่านะครับ
หมายคลองแรดเหมือนเดิมนะครับ วันนี้มาตกปลาตะกลับนะครับ ลองดูกันครับนะนะครับ อากาศร้อนมากครับวันนี้ครับ เหยื่อที่ใช้ก็เป็นเหยื่อปลานะครับ เป็นปลาหั่นนะครับ อยู่แล้วครับ โอ้โอ้โอ้ยโอ้ย หมาคู่อีกแล้วครับนานะครับ นี่ครับ โอเคครับสองตัวอีกแล้วครับ แจ๋วเลยครับ นี่ครับ โอเคครับ อยู่ในใกล้ๆนะครับ ครับ มันอยู่ไม่ไกลนะครับ มันจะตอดไม่แรงนะครับตุ๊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 บ อยู่แล้วครับ อุ้ย อุ้ย โอ้ย นี่ครับ แป๊บเดียวนะครับมันตอดไม่แดงนะครับตุ๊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 บนะครับ เหยื่อหั่นมาแล้วแล้วนะครับ ใส่ลูกเดียวเลยนะครับ มันอยู่ตรงนี้ครับ เหมือนมีตอดอีกแล้วครับ อยู่ครับ อุ้ย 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 อุ้ยสองครับสอง ไปคู่อีกแล้วครับนะ นี่ครับ ไปคู่อีกแล้วครับนะนะ หมานเกินนะครับนี่ครับ น้ำนิ่งๆนะครับ น้ำตายนะครับ ได้เสียครับ เนี่ย ไซส์ใหญ่ครับ โอเคครับ ไปลงกันต่อครับ ด่วนจีเลยครับ ต้องรีบลงครับ เจอฝูงแบบนี้ต้องรีบลงครับ ตีให้ไวครับ ครับนั่นนะ ของของ ครับ ลงที่เดิมนะ บริเวณนี้นะ สวยครับ ก่อนแล้ว โอ้ย อยู่ครับ โดนทุกดอกครับ โอ้ลอยลอยลอย ลอยละลิ้วเลยครับตัวนี้ ครับ โดนทุกดอกครับ ตัวนี้ไม่ใหญ่ครับ โอเคครับ ตัวนี้เดี๋ยวแกะไปเลยนะครับ ขี้เกียจเอากระติกมาตรงนี้นะครับ ยอมเดินดีกว่านะครับ มันโยกนะครับ สะพานมันไม่ค่อยจะ แข็งแรงเท่าไหร่นะครับ เดิน รีบๆไม่ได้นะครับ กลัวตกครับ ตกเข้าไปนี่หานเข้าเลยนะครับนั่นนะครับ โอเคครับ ก็ตีไปตำแหน่งเดิมนะครับ ประมาณนี้ครับ เก็บสายดึง นิ่งๆครับ ฮะ เนี่ยเมื่อปลากับ ใช่
ปลานี่เลยนะ
ครับ
เนี่ยปลานี่นะ
ครับ
อะไรเส้นนี่
ฮะนวดได้สิ
ตัวได้ตัวเลย
ฮะ
ผมตกมันจะได้นะ
ใส่ปุ๊บโยนใส่ปุ๊บโยนเลยครับ เกี่ยวเหยื่อโยนเกี่ยวเหยื่อโยน ลงไปโดนตลอดครับ เกือบทุกไม้นะครับ โอเค ตดตุ๊บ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 วัดเลยครับ ลองดูครับ อยู่แล้ว อยู่แล้วอยู่แล้วโอ้ย เกี่ยวหลังครับ เรียกว่าฝีมือได้หรือเปล่าเนี่ย ครับตัวนี้เกี่ยวหลังครับ เรียกว่าฝีมือได้หรือเปล่าครับแบบนี้ หรือว่าฟุกครับ โอเคครับ
ตอนนี้น้ำเดินแรงนะครับ แล้วก็ไหลเชี่ยวแล้วนะครับ นี่คือผลงานของผมทั้งหมดในวันนี้นะครับ ก็พอได้ตัวอยู่นะครับ ได้มาประมาณสิบตัวนะครับ แต่ว่าทุกคนดูครับ ไซส์ใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะครับ นี่ครับ เป็นปลาขี้ตังธรรมชาตินะครับ โอเคครับ วันนี้ก็ขอลาทุกคนไปเพียงเท่านี้นะครับ แล้วพบกันใหม่วันศุกร์หน้านะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ